ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวรถอีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับจะเป็น รถที่ ค่อนข้างจะทำนานอยู่นะครับฮะเสียเวลาไปกับการ ทำแล้วก็ ความคิดนะครับว่าเราจะทำออกมาในรูปแบบไหน ทำตามที่ลูกค้าต้องการได้มากแค่ไหนนะครับ ดูว่าส่วนไหนของ รถ สามารถที่จะวางอะไรลงไปได้นะครับ ซึ่ง คันนี้ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของเราอีกหนึ่งคันนะครับ เพราะว่า <coughs> ทำค่อนข้างยากอยู่นะครับ ด้วยทั้งการออกแบบในส่วนต่างๆของรถนะครับ การดีไซน์หน้าบานดีไซน์ ประตูตู้นะครับ ค่อนข้างที่จะ <coughs> ซับซ้อน นะครับมี หลายอย่างที่ต้องคำนึงนะครับแล้วก็บวกกับ คันนี้ก็จะมีห้องน้ำ นะครับที่ ค่อนข้างจะเต็มระบบอยู่นะครับ จะทำให้ เรา ออกแบบยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับเพราะ จำกัดด้วย ขนาดของรถนะครับแล้วก็ ห้องน้ำที่ต้องเพิ่มเติมนะครับ และโจทย์ของลูกค้าก็คือหนึ่งต้องการ มีเตียงนอนที่ใหญ่นะครับแล้วก็ สามารถ ให้คนนอนได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีห้องน้ำนะครับแล้วก็มีครัว นะครับซึ่งตรงเนี้ยก็จะทำให้ ค่อนข้างที่จะ คิดหนักนะครับว่าเราจะออกแบบยังไงนะครับ ให้สามารถ ใช้ชีวิตอยู่บนรถได้เลยนะครับโดยที่มีทั้งตู้เย็นทั้งไมโครเวฟมีทั้งทีวีนะครับ มีห้องน้ำมีสารพัดมีแอร์นะครับมีไฟ ในส่วนต่างๆทั้งหมดของรถนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ลำบากนะครับ ก็คือถือว่าตัวนี้เป็น อะไรที่เต็มเต็มระบบ เต็มระบบอย่างมากเลยนะครับก็ ยังไงเราไป ดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับ ครับเอ่อเริ่มเอ่อทางประตูเข้าเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราถ่ายให้เห็นบรรยากาศสักหน่อยนึงนะครับ ครับมาถึงข้างล่างสุดเลยนะครับก็ตรงนี้เราถูกออกแบบไว้นะครับให้เป็นช่องเก็บอุปกรณ์นะครับ เป็นแม่แรงเป็นอุปกรณ์ประแจเครื่องมือต่างๆนะครับไว้ให้ลูกค้าคอย service ได้นะครับ ส่วนทางด้านนี้เราก็ทิ้งสายไว้ให้ ทำเป็นปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟส่วนต่างๆนะครับ โอเคครับ เถิบขึ้นมาก็จะเป็น โต๊ะพับได้นะครับตัวนี้ก็จะเสริมมาให้ลูกค้านะครับ ก็พับขึ้นมาก็ใช้งานได้ปกตินะครับทั่วไปนะครับตัวนี้ ส่วนพื้นพื้นตรงนี้บันไดตรงนี้นะครับเราก็จะถอดเอ่อไอตัวครอบครอบบันไดออกนะครับก็เปลี่ยนแนว มาเป็นแบบตัวนี้เลยนะครับเข้ามุม นะครับแล้วก็ปูด้วยกระเบื้องยางนะครับตรงนี้ก็เป็นกระเบื้องยางตรงนี้ก็ กระเบื้องยางนะครับแล้วก็ครอบด้วยครอบอลูมิเนียมอีกทีนะครับอืม ฮะส่วนทางด้านนี้ครับเอามาดูทางด้านนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้นะครับเป็นตู้ตัวหนึ่งนะครับสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับมีประตูเปิดครับเปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็น ที่ใส่ ท่อท่อยางน้ำดีนะครับสำหรับเติมน้ำเข้าถังน้ำดีอีกทีหนึ่งนะครับเป็นช่อง service เก็บ สิ่งต่างๆได้เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับถัดลงมาก็จะเป็น ปลั๊กนะครับตัวนี้เราก็ทำไว้เพิ่มเติมอีกอันหนึ่งนะครับ ครับแล้วก็ที่ปิดตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับก็ไว้ล็อกล็อก ทำให้ประตูมันไม่ขยับออกมานะครับ ถัดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นลิ้นชักนะครับลิ้นชักตัวนี้เนี่ย ก็เป็นลิ้นชักอเนกประสงค์นะครับก็สามารถ ใส่อะไรก็ได้นะครับเอาไว้ตอนให้ลูกค้าสามารถดริปกาแฟได้เพราะว่า เราจะทำตัวนี้ให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ระยะ จากก้นก้นแก้วจนถึง ด้านบนนี้นะครับก็จะมีความสูงอยู่ประมาณยี่สิบแปดเซนนะครับ เหมาะสำหรับที่จะวางแก้ว แก้วดริปกาแฟได้นะครับ กาดริปกาแฟอะไรต่างๆนะครับให้มีความสูงสามารถ ใช้งานได้หลากหลายนะครับหรือว่าถ้าจะไม่ใช้เป็นดริปกาแฟก็เก็บของอย่างอื่นได้นะครับกระจุกกระจิกได้หมดเลยนะครับ ฮะ ก็เป็นโชฟเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ ส่วนทางด้านบนนี้นะครับเราก็ เป็น top นะครับหน้า top ตัวนี้ เราก็เจาะรูไว้ให้ลูกค้าต้องการเจาะรูนะครับก็สำหรับวางแก้วเยติเลยนะครับช่องพอได้อยู่ ครับ โอเค เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับตัวนี้ ก็จะมีประตูนะครับประตูตัวนี้เราก็จะเป็น บานในขอบนะครับ ก็สามารถ เปิดออกมาได้นะครับ ก็จะเจอกับถังน้ำ ซึ่งถังน้ำตัวนี้จะเป็นถังน้ำถังน้ำดื่มนะครับ ก็คือลูกค้าสามารถที่จะเอาน้ำดื่มดื่มได้เลยจากเครื่องกรองที่บ้านนะครับ เอามาใส่ถังใบนี้ แล้วก็ซื้อ เอ่อ ตัวปั๊มน้ำนะครับ ที่ใช้กดเอาแล้วก็น้ำดื่มก็จะออกมาได้นะครับ ใส่สายลงไปในนี้ เอ่อเราก็จะมีมีฝาจุกมีปิดอะไรอยู่ตรงนี้ให้นะครับ กดก็ใช้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้อง ใช้งานได้สะดวกเพิ่มเติมนะครับ โอเค ถัดมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ตู้เย็นนะครับ ซึ่งช่องใส่ตู้เย็นตรงนี้เราก็จะเจาะทางด้านนี้ออกมานะครับ เพื่อที่จะเป็น เป็นไม้ระแนงนะครับ ซึ่งให้มันระบายความร้อนได้ด้วย แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับ ห้องโดยสารด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ อ่านะครับ ตอนนี้เราก้าวขึ้นมาดูด้านบนก่อนนะครับ ด้านบนตรงเนี้ยเราก็จะทำเป็นที่ใส่ไมโครเวฟนะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับ ใส่สายไฟนะครับ ใส่ปลั๊กเสียบนะครับ ซึ่งปลั๊กเสียบจริงๆแล้วเราไม่ได้ติดให้นะครับ แต่เนื่องด้วย กลัวว่าช่างไฟนะครับ จะทำงานลำบาก ผมก็เลยจำเป็นจะต้องใส่ไปให้ช่างไฟไว้ก่อนนะครับ เพื่อ ช่างเขาจะได้ไม่ต้องเอื้อมมือไปทำงานให้มันยุ่งยาก แล้วเราก็ เดินสายไฟรอไว้ให้เขาเลย นะครับ ตรงนี้ ฮะ ถัดมาก็เป็นช่องไมโครเวฟ ใส่ไมโครเวฟเข้าไปแล้วโอ้ดูสวยงามมากนะครับ ครับ ถัดถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์ก็ปกตินะครับ ก็จะลึกเข้าไปข้างในก็จะมี ข้อเสียนิดหน่อยก็คือแอร์ด้านในสุดเนี่ยเวลาพ่นออกมามันก็จะไม่ทั่วถึงนะครับ เพราะโดนโดนห้องน้ำตัวนี้กันไว้อยู่นะครับ นิดนึง ถัดมาก็จะเป็นตู้อเนกประสงค์เหมือนกันนะครับ เป็นตู้แขวนนะครับ แล้วก็ เปิดออกมานะครับ ก็สามารถเก็บของได้ ตรงนี้ก็ ลึกอยู่กว้างอยู่นะครับ โอเค ก็เป็นโช้ค ปกตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงสวิตช์ control นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ control นะครับ ตัวนี้เราออกแบบมาเพื่อ ให้เปิดฝาได้ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ช่างไฟได้ service ง่ายๆนะครับ มี ทีนี้เนี่ยมัน ช่าง ทีนี้เนี่ย ลูกค้ามีความประสงค์ ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือ ต้องการพื้นที่ทั้งหมดตรงเนี้ย ให้นอนได้นะครับ โดยที่ เอ่อเวลาจอดรถแล้วเนี่ยเอ่อเปิดแอร์เปิดอะไรเนี่ยมันก็ยังสามารถเอาตัว เข้าไปนอนได้นะครับก็เลยเราจำเป็นจะต้องออกแบบ ครับเราก็เลยจำเป็นจะต้องออกแบบให้ตรงนี้มีฟังก์ชันในการนอนได้เพิ่มเติมนะครับ จาก ระยะจากด้านขวามาถึงด้านซ้ายเนี่ยมันจะอยู่ที่ สี่สิบห้า ห้าสิบ เซนนะครับก็ มันอาจจะนอนไม่พอนอนแล้วรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ออกแบบมาให้สามารถเปิดได้นะครับนี่ โอเคเปิดได้นะครับ ถ้าเราเลื่อนเบาะไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับมันก็จะเสมอเรียบกันนะครับ ส่วนทางด้านในก็เหมือนกันนะครับเราก็เปิดได้นะครับ นะครับ ต้องปรับเบาะอีกนิดนึงนะครับให้มันขยับเข้าไปข้างหน้าอีก ฮะแล้วก็ด้านล่างของแผ่นไม้แผ่นนี้เราก็จะทำกล่องไว้ รับอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับง่ายต่อการใช้งานด้วยนะครับ ครับต่อไปนะครับเราจะมาดูทางด้านในและทีนี้ เดินเข้ามานะครับ มาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้นะครับเป็นเตียงนะครับเราก็จะเห็น ประตูอีกหนึ่งบานนะครับเปิดออกมาก็เป็นที่เก็บของได้นะครับก็มีความยาว เยอะอยู่นะครับ ปิดลงไปนะครับก็ ส่วนด้านด้านเตียงนี้นะครับก็เราก็จะเจาะช่องนะครับเพื่อให้เก็บของได้นะครับ ของทุกอย่างก็จะอยู่ในนี้นะครับ ก็ด้านล่างของของเตียงอีกทีก็จะเป็นถังเก็บน้ำนะครับเราก็ออกแบบให้มันสามารถเก็บของได้เพิ่มเติมนะครับข้างล่างเป็น ถังเก็บน้ำนะครับถังเก็บน้ำตัวนี้จะเป็นถังน้ำสแตนเลสนะครับ มีจำนวนทั้งหมดสามใบเพื่อใช้กับในห้องน้ำนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อยลิตรนะครับ หนึ่ง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ เก็บของได้จุใจนะครับ ครับ ดูบรรยากาศรอบๆก่อน ช่องเก็บของเราก็จะทำไว้ให้ประมาณสี่ช่องนะครับ โอเค ทางด้านนี้นะครับเรามาดู ชั้นวางของนะครับก็ตัวนี้เป็นงานตามสั่งนะครับลูกค้า อยากได้ชั้นวางของขึ้นมาแล้วก็ออกแบบให้นะครับว่า ทำออกแบบให้สวยๆนะครับว่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ระแนงผนังระแนงนะครับระแนงไม้นะครับแล้วก็ทำสีขาวนะครับ หน้าต่างเราก็ทำเป็นวงกลมตามสไตล์งานเรานะครับเป็นวงกลมทุกคัน นะครับเพิ่มเพิ่มความสวยงามให้กับรถนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นตู้แขวนนะครับ ตู้แขวนก็ตัดด้วยสีธรรมชาตินะครับ แบบสไตล์มินิมอล นะครับ ก็ เป็นตู้แขวนสามบานนะครับ แล้วก็ติดคิ้ว คิ้วตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วรสสี rose gold นะครับ ก็ติดให้ลูกค้าขึ้นมาเพิ่มเติมความสวยงามนะครับ เปิดขึ้นมา ก็ จะเจอ ตู้นะครับประมาณนี้ครับ ข้างในก็จะติดบาน ติดแม่เหล็กด้วยนะครับ เพิ่ม ความปลอดภัยนะครับ ไม่ให้ตู้เปิดเวลาขับรถนะครับ ติดแน่นอยู่นะครับตัวนี้ ครับมาโช้คก็เป็นระบบโช้คเหมือนเดิมนะครับ ทุกตัวทุกส่วนในรถของเราเป็นโช้คทั้งหมดนะครับ โอเคนี่ก็เป็นแอร์หลังคานะครับ ส่วนทางด้านท้ายสุดก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับ ตัวนี้ เรายังไม่ได้ปิดครับ โอเคถัดมาทางนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ เป็นหน้าต่างกระจกปิดตายนะครับ ไม่สามารถเปิดได้ตัวนี้ก็ เราก็ใส่โค้งให้เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ไล่จนมาถึงตรงนี้นะครับ เนี่ย งานเราก็เก็บโค้งให้ทั้งหมดทุกคันนะครับ เป็นเหมือนกันทุกคัน ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็เก็บโค้งให้หมด ทำแบบสวยๆให้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูเตียงเตียงนะครับ เตียงตัวนี้ สามารถ เปิดได้นะครับทำเป็นโซฟาได้นะครับ ก็ เป็นสองเตียงสองแถวนะครับ แล้วก็คั่นด้วยตรงกลางนะครับ ก็จะกลายเป็นตัว ยู ไปเตียงตัว ยู ไปนะครับ ตัวนี้ ทำออกมานะครับ แล้วก็ติดลามิเนตนะครับ แล้วก็เจาะรูให้ลูกค้าเพื่อเพื่อทำเป็นโต๊ะนะครับ ทำเป็นโต๊ะ เจาะรูใส่แก้วเยติเหมือนเดิมนะครับ ก็ตามตามทั่วไปนะครับ ก็คือมีคานใส่คานนะครับ ใส่คาน แล้วก็ตัวนี้ก็เปิด ครับก็ใส่คานครับฮะตัวนี้ก็จะเป็นแป้นสำหรับขาโต๊ะนะครับ โอเค ก็ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นที่เก็บของ ใส่ไม้ ในตำนานทั่วไปนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เป็นช่องเก็บของ ครับ ใส่ได้หลากหลายอยู่นะครับ โอเค หน้าต่างก็ ปิดนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ไฟหัวเตียงส่องได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ไฟนะครับ อันนี้ ก็เป็นตู้ ตู้นะครับ มีบานเปิด ครับ โอเค ทางด้านนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างแบบ built-in นะครับ ฝังเข้าไปภายในนะครับ เพิ่มความสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นโทรทัศน์ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ พร้อมกล่องไฟไฟนะครับ โอเค ครับ ทีนี้เราก็มาดูห้องน้ำต่อนะครับ ห้องน้ำตัวนี้เรา ส่งไปทำให้กับช่างกันนะครับ ช่างกันไฟเบอร์ที่นครปฐมนะครับ อ่าโอเค เปิดออกมาก็ ด้านบนก่อนนะครับ ก็จะเจออันนี้ เครื่องทำความ เครื่องทำความร้อนนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อ่านี่ก็ฝั่งนี้ก็จะมีกระจกนะครับ อ่าอันนี้มีที่กดสบู่นะครับ สบู่เหลว อันนี้ก็ซิงค์ล้างมือนะครับล้างมือ ครับ มีสายฉีดชำระนะครับ มีตะกร้าวางของนะครับ มีฝักบัวนะครับ มีที่แขวนเสื้อ แล้วก็ที่ใส่กระดาษทิชชู่นะครับ และสำคัญคือตรงนี้ก็คือโถ นะครับ โถสำหรับถ่ายหนักถ่ายเบานะครับ ตัวนี้โถตัวนี้นะครับก็จะเป็นโถแบบที่ใช้ตามบ้านทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรือแตกต่างจากที่อื่นเท่าไหร่นะครับ ลักษณะการทำงานก็เหมือนในบ้านทั่วไปนะครับ ก็คือเอ่อมีคอห่านนะครับ แล้วก็มีน้ำหล่ออยู่ด้านในนะครับ เวลา ก็ตัดปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องเอ่อ เอ่อสิ่งสิ่งปฏิกูลอะไรได้ ได้เบ็ดเสร็จเลยนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่เรื่องกลิ่นไม่ค่อยมีปัญหาจะมีก็เฉพาะกลิ่นอับชื้นนะครับ แค่นั้นเองก็แก้ปัญหาด้วยการติดพัดลมดูดอากาศลงไปนะครับ ตัวนี้เราก็ฝังไว้อยู่ใน ซิงค์ล้างมือไปเลยนะครับ แล้วส่วนอากาศที่จะถูกเจาะออกไปนะครับ เราไม่เจาะทางด้านข้างนะครับ เราก็เจาะลงพื้น นะครับพัดลมก็จะดูดลงพื้นไปนะครับ ตัวนี้ก็สามารถมี ปุ่มมีที่เปิดสำหรับเข้าไป service ได้ นะครับ กระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้องโมเสกนะครับ ก็เป็นลายขาวดำนะครับ เพิ่มความสวยงาม ส่วนผนังก็ ช่างกันบอกว่ามันเป็นไฟเบอร์ไฟเบอร์หล่อนะครับ หล่อให้มันเป็นลายกระเบื้อง ครับ ครับ เป็นลายกระเบื้องขวางนะครับ ด้านบนก็ ติด ติดด้วยไฟเบอร์เหมือนกันนะครับ เป็นอีกลายหนึ่งมีไฟส่องสว่างให้นะครับ ประตูประตูก็เป็นประตูเลื่อนนะครับ ใช้เลื่อนเอา ใช้เลื่อนเอามีมือจับนะครับ ด้านในก็ เอ่อเป็นนี่ครับ เป็นตัวล็อกแบบแบบเหมือนในห้างเลยนะครับ ข้างนอกเวลาเราล็อกเนี่ยก็จะจะบอกนะครับสถานะว่าเปิดอยู่ก็สีเขียวนะครับ ปิดอยู่ก็สีแดงนะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะเลื่อนไม่ค่อยดีแล้วนะ ครับ ก็ส่วนทางด้านนอกนี้ก็จะมีตัวล็อกไม่ให้ประตูเวลาขับรถแล้วมันจะเลื่อนนะครับ เราก็ต้องหาตัวล็อกมาใส่เพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ ส่วนผนังผนังเนี่ย ทางนี้เราเป็นคนจัดนะครับ เพราะว่าช่างกันไม่ได้ทำมา เราก็แปะลามิเนตให้นะครับ เป็นลาย high gloss นะครับ ซึ่งมีความเงางามสวยดูดูดีดูหรูนะครับ แล้วก็เพิ่มคิ้วลงไป นะครับ คิ้วคิ้วก็เป็นสี rose gold เหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่มความสวยงาม นะครับ ก็ดูดีนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เราก็ ล็อกประตูเรียบร้อยพื้นนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องยางนะครับ กระเบื้องยาง สีให้เข้ากับ เอ่อค่อยๆค่อยๆไล่ระดับสีลงมานะครับ ก็คือสไตล์ในการออกแบบของผมเนี่ยก็คือจะไล่ตั้งแต่ ฝ้านะครับ ก็จะมีความความเข้มน้อยสุดนะครับ แล้วก็ไล่มาที่ top top ต่างๆ ตัว top โต๊ะหรือว่าตัว top ที่นอนเนี่ย เราก็จะไล่สีให้เข้มขึ้นนะครับ สุดท้ายเราก็จะพื้นเราก็จะเพิ่มสีเข้มไปเลยนะครับ เพื่อ เพื่อความไม่ซ้ำ เพื่อ เอ่อไม่ให้ดูแล้ว ไม่ให้ซ้ำไม่ให้จำเจจนเกินไปนะครับ ก็จะมีการไล่ระดับสีขึ้นมานะครับ ตรงนี้ โอเค คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเอ่อก็เป็นอะไรที่ ตอบโจทย์ลูกค้าได้ทั้งหมดนะครับ เอ่อรถคันนี้ครบ ครบทุกอย่างนะครับครบองค์ประกอบทุกอย่างนะครับไม่มีตัวไหนที่ขาดตกบกพร่องไปเลยนะครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นทั้งห้องน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งภายในทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าเรื่องการทำครัวนะครับ ไม่ว่าเรื่องการนอนเตียงนอนนะครับก็ทำค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับหน้ากว้างของเตียงนอนเนี่ยก็จะอยู่ที่เมตรเมตรเจ็ดสิบลบ นะครับ ลบเซนนะครับแล้วก็ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ สองเมตรนะครับก็ถือว่าเตียงนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับด้วยจำกัดความ การจำกัดด้วยเรื่องพื้นที่นะครับเราก็สามารถออกแบบให้ ให้ได้ตอบโจทย์ ของลูกค้านะครับ ส่วนทางด้านครัวนะครับเรื่องของการทำครัวนะครับก็จะอยู่ด้านหลังทั้งหมดนะครับก็จะมีช่อง อย่างที่ภาพได้ถ่ายไปตอนแรกนะครับก็ตอบโจทย์ทั้งหมดมีทั้งเตาแก๊สมีทั้ง ซิงค์ล้างมือนะครับมีที่ วางของนะครับใส่ใส่ของมีลิ้นชักต่างๆนะครับมี ที่วางสำหรับหั่นเขียงก็ได้นะครับช่อง เล็กช่องน้อยๆอย่างนี้นะครับสามารถใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องเก็บของนะครับเราก็ จัด จัดให้อยู่ทุกๆมุมนะครับมีทั้งใต้เตียงนะครับมีทั้งชั้นตู้แขวนนะครับ ตรงไหนที่มีรู <laughs> แล้วก็จัด ใส่ประตูบานเข้าไปก็ ทำเป็นช่องเก็บของได้เลยนะครับตรงนี้ครับหรือจะเป็นชั้นวางของนะครับมีตู้เล็กตู้น้อยนะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำห้องน้ำตัวนี้นะครับ เราก็ ส่งไปให้ ช่างกันไฟเบอร์ที่นครปฐมทำนะครับซึ่ง ก็ถือว่าเป็นห้องน้ำที่สมบูรณ์แบบ นะครับมีครบหมดทุกอย่าง นะครับสำหรับ ผู้สูงอายุนะครับเด็ก นะครับแล้วก็ สุภาพสตรีนะครับที่มีปัญหาเรื่องการเดินเข้าห้องน้ำในที่สาธารณะอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ก็ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับระบบ น้ำก็สมบูรณ์แบบนะครับระบบขับถ่ายก็ เยี่ยมการอาบน้ำก็ดีนะครับเเวลาไดของเสียก็ง่ายสะดวก นะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบไฟนะครับก็ระบบไฟตัวนี้เราก็ส่งให้ช่างโทนนะครับ เป็นคนทำนะครับช่างโทนแห่งหนองแคนะครับก็จัดทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอร์แอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์หลังคานะครับขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซล่าเซลล์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับระบบ เอ ที เอส นะครับ เรื่องของเอ่อการชาร์จไฟนะครับ ชาร์จไฟก็สามระบบก็ได้แก่โซลาร์เซลล์ไฟบ้านแล้วก็ไฟรถ ส่วนในระบบของเรื่องของการออกแบบนะครับ ระบบงาน built-in ของเราภายในรถของเราก็จะเป็นหน้าที่ของผม ซึ่งเหมือนงาน custom นะครับ งานตามสั่ง นะครับ ก็จะ ลูกค้ามีความต้องการอะไร มีความประสงค์แบบไหนนะครับ เราก็ทำให้ นะครับ เราก็ตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้หมดนะครับ ก็คันนี้ก็ เป็นตัวอย่าง ครบทุกกระบวนท่าจริงๆครับ ครบหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องห้องน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องห้องนอน เรื่องระบบไฟ ระบบครัวนะครับ ก็ครบจริงๆ ทำครบมากครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวจริงๆ ครับ ก็ ครบ ครบทุกอย่างทั้งความสวยนะครับ ทั้งประโยชน์ใช้สอย ครบในที่เดียวจริงๆครับ ครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็ต้องขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับที่มาชมจนถึงตอนนี้นะก็ขอบคุณขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ